สำหรับ biker นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายทำเนาะก็จะมีกล้องนะครับ DJI Osmo Action ห้า Pro นะครับ DJI Mic Mini นะครับ เป็นไมค์บลูทูธนะครับ เราก็จะเอาติดเข้าไปอย่างนี้นะครับ กล้องกับไมค์เนี่ยกำลังจับคู่กันอยู่นะครับ ไมค์ทั้งสองตัวนะครับ ได้ถูกเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้พาทุกคนทดสอบไมค์นะ จะได้สมกับชื่อช่องของเรา ชื่อช่องเราว่าอะไรแม่
สองเราเล่าเรื่องค่ะ
สองเราเล่าเรื่องนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับสองเราเล่าเรื่องนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ วันนี้มีโอกาสจะมาแนะนำเพื่อนๆนะสำหรับชาว biker นะครับสำหรับมือมือใหม่นะ เอาเป็นมือใหม่แล้วกัน ถ้าเป็นมือเก่านี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ biker นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายทำเนาะก็จะมีกล้องนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือไมค์นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับสำหรับตัวกล้องนะก็จะเป็นตัว DJI Osmo Action ห้า Pro นะครับ ตัวนี้นะอุปกรณ์ไมค์ที่ใช้ในการต่อนะครับ ของผมใช้เป็นไมค์ DJI ไมค์มินินะครับ เป็นไมค์บลูทูธนะครับ สามารถต่อเข้ากับตัว DJI เนี่ยได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหาตัวอะแดปเตอร์อะไรนะครับ มาต่อเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีนะครับว่าการติดตั้งกับหมวกกันน็อคของเราเนี่ยติดตั้งยังไงนะครับสำหรับตัวไมค์มินิตัวนี้นะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวหนีบแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเอามา adapt ใช้กับเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกนะครับ ผมเคยติดกับที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ติดแล้วค่อนข้างหลุดง่ายนะครับ ผมก็เลยมาปรับใช้นะครับ อันนี้นะครับ ตีนตุ๊กแกนะครับ แบบ สาม เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นการติดแบบนี้นะครับ ติดแบบง่ายๆนะ ก็วิธีการที่ผมใช้นะ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ประกบกันนะ ก็คือใช้ตัวนี้นะ ตัดให้พอดีนะครับ ตัดให้พอดีนะครับ แล้วก็ประกบแกะกาวเนี่ย แล้วก็ตัดแล้วก็ประกบกันแบบนี้นะครับ มันก็จะมีความเหนียวของตัวตีนตุ๊กแกนะครับ มันก็จะมีสองด้านเลยนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่นะครับ ประกบกันนะครับ ประกบกันนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือติดไปกับตัวตัวหนีบของไมค์มินินะครับผม นี่นะ ก็คือเป็นการดัดแปลงนะครับ แล้วก็เสริมด้วยความแข็งแรงนะ ผมก็ใช้ด้ายเย็บผ้านะเย็บเข้าไปอีกทีนึงนะครับ เย็บตามขอบนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงนะ มันก็จะไม่หลุดนะครับ แล้วเวลาใช้งานนะครับ ผมก็จะเอาไปติดไว้กับตีนตุ๊กแกนะครับ อันนี้ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ นี่ครับ ตีนตุ๊กแกตัวนี้นะ แล้วก็จะแปะเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหม ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ อ่า แล้ววิธีการติดนะครับ เราก็เอาตีนตุ๊กแกตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปข้างในกับหมวกกันน็อคของเรานะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ผมติดไว้แล้วนะครับอ่ะสำหรับหมวกตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ผมติดไว้อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ พอจะมองเห็นไหมนี่นะครับ ก็คืออยู่ตรง ใต้คางนะครับ ติดตรงปากเราพอดีนะครับ เวลาที่เราติดตั้งเข้าไปนะ เอาตัวไมค์ตัวนี้นะครับ แปะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีความแน่นนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ก็จะมีความแน่น เราจะติด มุมไหนก็ได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดนะครับ นี่ครับ จะมีความแน่นอยู่นะ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ว่าจะใช้ยังไงนะ ผมเคยใช้ตัวแม่เหล็กแล้วนะครับ พื้นสัมผัสของเขาเนี่ยจะเล็กนิดเดียวนะ จะทำให้ไมค์ของเราเนี่ยหลุดได้นะครับ ก็เลยเอามาใช้เป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเสียงไมค์เป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปดูการเซตค่ากล้องของเรานะครับ ว่าเซตค่ากล้องไงนะครับ ผมจะใช้สองไมค์นะครับ เพราะว่าจะใช้การสื่อสารสองคนนะครับ ก็คือชื่อช่องว่าสองเราเล่าเรื่องนะครับ ผมก็เลยจะให้แม่บ้านเนี่ยติดไมค์ด้วยนะครับผมก็เลยซื้อมาสองไมค์นะครับ DJI Action 5 Pro นี้นะครับ สามารถต่อไมค์บลูทูธเนี่ยของ DJI เนี่ยได้สองตัวเลยนะครับ ผมก็เลยกล่าวว่าในการเดินทางนะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ย ผมก็จะให้แม่บ้านเนี่ยติดเข้าไปด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็จะติดเข้าไปที่เดียวกันนะครับ เวลาเราคุยกันอย่างเงี้ย ก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้รับฟังแล้วก็ได้ยินอรรถรสในการเดินทางของเราด้วยนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการเซตค่ากล้องกับตัวไมค์นะครับ ว่าผมเซตค่าแบบไหนเนาะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการตั้งค่ากล้องเชื่อมต่อกับไมค์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเปิดกล้องขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตด้านบนนะ ปัดจากด้านบนลงมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอเครื่องหมายที่เป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าการตั้งค่าไมค์นะครับ ดูตรงไหนนะครับสำหรับการตั้งค่าไมค์นะ ให้เราไปที่คำว่าไมค์ไร้สายตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเจอว่ามีไมค์แยกซ้ายขวานะครับ เป็น ที เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ ที เอ็กซ์ สอง นะสำหรับ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ สามารถเชื่อมต่อไมค์บลูทูธได้สองตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการตั้งค่าของ ของไมค์นะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ผมจะเชื่อมต่อ ที เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ ให้เรากดเปิดไมค์นะครับ ไฟก็จะกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดที่รูปโซ่ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวสังเกตดูนะครับ กดรูปโซ่ค้างไว้นะครับ ไฟก็จะเริ่มกระพริบไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือตัวไมค์เนี่ยได้ปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากลับไปที่กล้องของเรานะ คลิกที่ตัว ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมจะเชื่อมต่อกับ ที เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ คลิกที่ ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้กล้องกับไมค์เนี่ยกำลังจับคู่กันอยู่นะครับ นี่ครับสังเกตตัวไฟนะ อ่าเมื่อไฟหยุดนิ่งนะครับ ก็คือเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ของไมค์ด้วยนะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เรากดยืนยันที่ตัวกล้องได้เลยครับ ยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไมค์กับกล้องเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ถ้าเราจะเชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเปิดไมค์อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ กดเปิดนะครับ ไฟก็จะกระพริบเหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ การเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับ กดที่รูปโซ่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดค้างไว้นะครับ ให้เป็นไฟกระพริบสีเขียวกับสีน้ำเงินสลับกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือปล่อยสัญญาณแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่กล้องของเรานะ แล้วก็ดูที่ ที เอ็กซ์ สอง นะครับ ให้เราคลิกที่ ที เอ็กซ์ สอง นะครับ นี่นะครับทำการจับคู่นะครับ รอให้ไฟหยุดกระพริบนะครับ ก็จะจับคู่เรียบร้อยนะครับ นี่จับคู่เรียบร้อยครับ ก็ให้เรากดยืนยันที่ตัวกล้องเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไมค์ทั้งสองตัวนะครับ ได้ถูกเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะแยกเป็นไมค์ซ้ายขวานะครับ ไมค์หลักของผมเนี่ยจะให้เป็น ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับสำหรับไมค์สำรองเนี่ยสำหรับแม่บ้านเนี่ยผมจะให้เป็น ที เอ็กซ์ สอง นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันบ้างนะครับ ว่าในตัวไมค์เนี่ยเขาให้ตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเสียงนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตั้งอะไรนะ ปล่อยไว้เป็น ห้าสิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็คือเป็นการเปิดไฟของไมค์นะครับ เดี๋ยวดูว่าเปิดปิดนี้ต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือไฟ แอล อี ดี เนี่ยติดอยู่นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ อ่า ถ้าเราปิดเห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟ แอล อี ดี ที่ไมค์เนี่ยก็จะไม่ติดนะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดไว้ปุ๊บเนี่ย ไฟ แอล อี ดี ที่ตัวไมค์เนี่ยก็จะติดนะครับ ไฟ แอล อี ดี ผมจะเลือกเป็นเปิดนะครับ การตั้งค่าถัดไปนะครับก็คือการตัดเสียงต่ำทิ้งนะครับ ผมจะเปิดไว้นะครับ ก็คือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นการเปิดนะครับ ฟังก์ชันถัดไปนะครับ ก็คือปิดอัตโนมัติเนี่ยผมจะไม่ปิดนะครับ ผมต้องการให้ไมค์เนี่ยเปิดไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวไมค์เนี่ยจะปิดเมื่อไหร่นะครับ การตั้งค่าถัดไปนะครับ ก็คือการควบคุมการตัดเสียงนะครับ ตัวนี้เราก็จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเปิดไว้นะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นของไมค์ทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ซื้อมาคนละรอบกันนะ ก็จะเป็นคนละเวอร์ชันนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะกลับไปตั้งค่าการใช้งานนะครับ ให้เราคลิกออกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนปัดขึ้นนะครับ ออกมาหน้านี้นะครับ คราวนี้เราจะตั้งค่าการใช้งานนะครับ ให้เราดูที่เครื่องหมายนี้นะครับ ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูที่เป็นรูปไมค์ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็จะเจอว่ามีการเชื่อมต่อไมค์นะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ ที เอ็กซ์ สอง นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นการเลือกช่องสัญญาณว่าเป็นแบบโมโนหรือว่าเป็นแบบสเตอริโอนะครับ อันนี้ผมจะเลือกไว้เป็นแบบ โมโนนะครับ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณตัวที่หนึ่งนะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ตัวส่งสัญญาณ ที เอ็กซ์ สอง เนี่ยเป็นการตั้งเสียงไมค์นะครับ ในส่วนตัวผมจะเป็นคนพูดเสียงเบานะ ผมก็จะตั้งไมค์เป็นเสียงไมค์เนี่ยลบสามไว้นะครับ ส่วนไมค์สำรองของแม่บ้านเนี่ยผมจะตั้งไมค์ลบเจ็ดนะ เพราะว่าไมค์สำรองเนี่ยต้องเสียงเบากว่าเรานะครับ เวลาที่พูดออกมานะครับ การตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็จะมีแบบปิดนะครับ แบบต่ำนะครับ แล้วก็แบบสูงนะครับ ผมจะตั้งไว้แบบต่ำทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งไมค์ซ้ายแล้วก็ไมค์ขวานะ ก็การตั้งค่าผมก็มีประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเอากล้องเนี่ยไปใช้งานไปถ่ายวิดีโอไปถ่ายทำในการเดินทางได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับ ว่าการทดสอบเสียงหลังจากที่ ติดตั้งแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ ผมจะพาทุกคนออกไปทดสอบกันนะ เป็นอีกทางเลือกนะที่จะเอามาใช้งานนะครับ ลองพิจารณาดูว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ในการใช้งานนะ ของผมนี้ก็คือปกติใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้อยากให้แม่บ้านมีเสียงเข้ามาในกล้องด้วยนะครับ ก็เลยซื้อไมค์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไงก็ไปลองฟังเสียงกันเลยครับว่าเสียงเป็นยังไงนะ มีการทดสอบไปแล้วครับผม โอเค ไปกันเลยครับ
โอเค ตอนนี้พาทุกคนทดสอบไมค์นะครับ ไมค์ DJI ไมค์มินิจับคู่กับกล้อง DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ลองเชื่อมต่อไมค์สองไมค์นะครับ ระหว่างไมค์ผมแล้วก็ไมค์แม่บ้านนะ จะได้มีเสียงพูดทั้งสองคนนะครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันแม่
เราจะไปตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะคะ ไปหาซื้ออาหารอีสานค่ะ
ไปซื้ออาหารอีสานนะครับ ก็ลองฟังเสียงนะว่าเสียงของแม่บ้านเนี่ยที่นั่งอยู่เบาะหลังนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังกันอีกทีว่าเสียงจะเป็นยังไง
ไปเลยค่ะ ไปเลย
เพื่อนบ้านเราเยอะเลยแม่
มีแต่เพื่อนบ้าน
เขาไปไหนกันไม่รู้ คาดว่าบิ๊กซีน่าจะเยอะแน่เลย วันหยุดทั้งทีเขาก็น่าจะหาเที่ยวนะครับ ตอนนี้พาทุกคนทดสอบไมค์นะ จะได้สมกับชื่อช่องของเรา ชื่อช่องเราว่าอะไรแม่
สองเราเล่าเรื่องค่ะ
สองเราเล่าเรื่องนะครับ นี่ครับเสียงท่อของรถข้างหน้า ไม่รู้ว่าเข้ามาในไมค์เราหรือเปล่านะครับ ผมตั้งตัดเสียงรบกวนเป็นระดับต่ำนะครับ ไม่ได้ตั้งเป็นระดับสูงนะ ตั้งไว้ต่ำๆก็พอ มหาชัยน่าจะมีงานกาชาดนะครับเนี่ย เกษตรแฟร์เหรอ
ไม่ใช่ งานอะไร มีกระ
ไม่รู้
มันจะมีอย่างนี้ทุกปีถ้าเป็นบิ๊กซีอ่ะอยู่ดีเขาก็มาตั้ง
น่าจะตั้งจัดกลางคืนหรือเปล่า
ใช่ มันเป็นงานกลางคืน เขามาตั้งขายของเฉยๆนี่แหละ
รถวิ่งสวนทางเนี่ยเขายังไม่เปิดร้านเลยน่าจะขายช่วงเย็นๆ ช่วงนี้เป็น
โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งนะครับ
ของเราก็ใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวมีเฟสสองด้วยของบางอย่างที่เราคิดว่าเราซื้อไม่ไหวครับราคาค่อนข้างสูงนะ พอมีคนละครึ่งปุ๊บนี้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะแม่
ใช่ค่ะ
เราก็หาซื้อ
โดยไม่ลังเล
พระรามสองก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ
ไม่รู้จะสร้างเสร็จปีไหน เข้ากรุงเทพรถไม่ติดอะค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วน่าจะแก้ปัญหารถติดได้ แต่ตอนนี้น่าจะยัง เราก็นานๆได้ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ทีเนาะ ปกติถ้าวันหยุดเราก็จะใช้เวลาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าพอวันจันทร์ก็ต้องทำงานอีกแล้ว ก็เลยไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะครับ ห่างหายจากการเที่ยวมาน่าจะหกเดือนได้แล้วแม่
ใช่ค่ะ เราไม่ได้ปอกไปไหนเลย
เราน่าจะต้องหาทริปใกล้ๆสักทริปแล้วแหละ ก็ตอนนี้ผมพาทุกคนทดสอบไมค์นะครับ DJI ไมค์มินินะสองตัวนะครับ จับคู่กับ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ผมใช้ความเร็วหนึ่งร้อยสิบนะ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ่าแม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็ลองพูดอะไรสักอย่าง
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ใต้สะพานถนนที่สร้างใหม่นะคะ ลมลมเย็นมากค่ะ แดดไม่ร้อน
ไม่มีแดดเนาะ
ทำให้เราเย็นสบายไม่ร้อนมาก
โอ้ ถ้าอยู่ในร่มแบบนี้รู้สึกหนาวด้วยเนาะ
ใช่
โอเคตอนนี้ผมทดสอบที่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นไงแม่ยังหนาวอยู่ไหม
หนาวยังเย็นๆนิดนึง
ยังเย็นๆนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงไมค์ที่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบเนี่ยทุกคนยังได้ยินเสียงผมกับเสียงแม่บ้านชัดเจนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งเข้าเส้นบางบอนเอกชัยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยวไปบางบอนนะ
เราต้องยูเทิร์นกลับ
ใช่เราจะยูเทิร์นกลับรถ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ครับเรามากับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เร็วๆนี้น่าจะมี one day trip สักวันนะแม่
ใช่ค่ะ
ไปทดสอบไมค์แล้วก็พาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินแถวๆนี้เนาะ
ใช่เพราะเรามีคนละครึ่ง
ใช่เพราะช่วงนี้เป็นโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราไม่ได้เที่ยวมานานแล้วน่าจะห้าหกเดือนได้แล้วครับตั้งแต่ลงใต้มานะครับใกล้ถึงแล้วแม่
ใกล้จะถึงแล้วค่ะถึงแล้วแต่เราต้องไปยูเทิร์นฝั่งมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นรถกลับก็ลองฟังเสียงนะครับระหว่างการสนทนาของผมกับแม่บ้านนะก็พยายามจะพูดให้ทุกคนได้ฟัง
ยูเทิร์นข้างหน้านะคะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะครับใกล้จะถึงแล้วก็พาทุกคนทดสอบมาจนถึงมหาชัยเมืองใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้ออาหารบ้านๆนะครับอาหารพื้นบ้าน
นานๆเราจะได้กินทีนะคะ
ใช่ก็นานๆเราไม่ได้กลับบ้านเนาะเราก็
คิดถึงอาหารบ้านตัวเอง
ต้องมา ใช่ก็ต้องมาหาซื้อแบบนี้แหละก็รถค่อนข้างเยอะนะครับเส้นนี้ฝั่งซ้ายนี้น่าจะทดลองเปิดใช้งานนะครับก็จะมีรถวิ่งมา
มีรถมาข้างหลัง
เลยตลาดลีลาไปก็จะเป็นตลาดมหาชัยเมืองใหม่นะครับถ้าเอารถยนต์มาก็น่าจะรถติดหน่อยแต่เราเอามอไซค์มานะ
มอไซค์คล่องตัวกว่านะคะ
นานๆได้ขี่ทีรู้สึกใจมันฮึกเหิมอยากออกเที่ยวถึงแล้วนะครับนี่รถจอดข้างทางก็เยอะเลยเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกัน โอเคก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเราไม่ต้องต่อสายอะไรให้ยุ่งยากนะตอนนี้ผมพาทุกคนออกมาทดสอบเสียงไมค์นะต่อไมค์สองตัวนะครับระหว่างผมกับแม่บ้านนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่า
คือ
เหมาะสมไหมที่จะเอาไปใช้ในการออกทริปในการทำคลิปอย่างนี้นะครับ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกัน
ที่เดิมที่เราก็จะ
โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวขากลับผมทดสอบให้อีกทีนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านเราแล้วนะครับได้ปลาจ่อมมาอย่างเดียว แม่บ้านได้อะไร
ได้หน่อไม้
แม่บ้านได้หน่อไม้เอามาจิ้มน้ำพริกกะปิ เมื่อกี้มี เอฟ ซี เข้ามาถามนะครับว่าหมวกกันน็อค ใช้รุ่นนี้เรียกอะไรยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วแม่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมพาทุกคนทดสอบไมค์นะครับ DJI ไมค์มินิ สองตัวนะครับแล้วก็จับคู่กับ กล้องนะครับ DJI Osmo Action 5 Pro นะครับ ผมก็ทดสอบมา สองสาม รอบแล้วแหละ ก็เปลี่ยนจุดการติดตั้งไปเรื่อยนะครับ ก็ยังไม่ถูกใจสักที เสียงยัง ได้ไม่พอใจนะครับเดี๋ยวลองดูรอบนี้ว่าจะได้ไหม ปัญหารอบที่แล้วที่ผมเจอก็คือมีเสียงสะท้อนจากหูฟังบลูทูธนะครับ สะท้อนเข้ามาเพราะว่าเปิดน่าจะเปิดบลูทูธดังเกินไปนะครับ สะท้อนกับเสียงไมค์ที่แม่บ้านพูดนะครับ ตอนนี้ก็เลยลดเสียง ของบลูทูธเนี่ยลดลง ให้เสียงเบาลงเอาแค่แบบว่าพอสื่อสารกันได้ แค่แบบพอได้ยินนะครับถ้าเปิดดังๆเนี่ยผมกลัวว่าเสียงมันจะสะท้อนอีกนะ โอเคตอนนี้ถนนโล่งแล้วแม่
แปลกมาก <chuckles>
โอ้ ข้างบนก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้า ตลาดมหาชัยเนาะ
ใช่ค่ะ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่กับตลาดมหาชัยมันอยู่คนละที่กันนะคะ
มันอยู่คนละคนละโซนกันเลย
และตลาดทะเลไทยก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกตรงไหนเนาะแต่ของเราเนี่ยจะสะดวกเข้า ตลาดมหาชัยอ่า
ตลาดมหาชัย
เนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่คือเข้า
ใช่
อ่าตัวเมือง สมุทรสาคร หรือว่ามหาชัยถ้าช่วงที่แบบฝนตกนะแม่นะตรงนี้เป็นทะเลเลยนะ
ใช่
น้ำท่วมนะครับก็คือน้ำระบายไม่ทันนะ
เหมือนทะเลน้ำทะเลมันหนุนด้วย
โอเคนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองมหาชัยกัน เดี๋ยวดูว่าจะ ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ เข้าตัวเมืองรถไม่ค่อยเยอะนะแม่
ใช่ วันนี้วันหยุดเขาน่าจะออกนอกตัวเมือง
อันนี้ติดไฟแดงนะผมก็ไม่ค่อยกล้าซอกแซกเท่าไหร่
ไปซิ่งนู้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เขียวละจริงๆเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับแต่ทำไมรถซ้ายติดผมงงน่าจะมีงานอะไรหรือเปล่า อันนี้เราสองคนพูดธรรมดานะไม่ได้ตะโกนนะครับเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ พาทุกคนออกมาทดสอบเสียงนะทดสอบเสียงไมค์มินินะครับนี่เราเข้ามาในตัวเมืองมหาชัยแล้วนะเดี๋ยวจะไปโซนที่เป็นขายอาหารทะเลนะครับตอนนี้ร้อนมากเลยรู้สึกว่าแสงมันเข้าตาแบบแยงตามาก
แดดแรง
ตอนนี้ซื้อของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วแดดร้อนมากเลยครับได้อะไรมาบ้างแม่
ได้ปลาทูมัน แล้วก็พริก
ปลาทูมันกับพริกมื้อนี้น่าจะแค่นี้นะมีน้ำพริกกะปิหน่อไม้นะครับอะไรอีก
แล้วก็ปลาทูมัน
ทอดปลาทูมันไปกลับบ้านเรากัน ตอนนี้ยังพาทุกคนทดสอบอยู่นะครับสำหรับ dji ไมค์ mini นะครับจับคู่กับ DJI Osmo Action ห้า Pro นะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะว่าตั้งค่าไมค์ยังไงปรับเสียงยังไงนะครับตอนนี้ผมก็กำลังทดสอบอยู่นะครับผมทดสอบมา สามสี่ รอบแล้วยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จนมารอบนี้คิดว่าน่าจะลงตัวนะครับถ้ารอบนี้ลงตัวก็คือทุกคนจะได้ดูคลิปกันนะครับอันนี้คือ ทางรถไฟนะแม่
ใช่
คล้ายๆตลาดล่ม
ตลาดล่มหุบ
ตลาดล่มหุบ
สมุทรสงคราม
อันนั้นอยู่สมุทรสงคราม ของเรานี้เป็น
สมุทรสาคร
สมุทรสาครนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะครับ
เมื่อก่อนเป็นห้างสรรพสินค้าที่ขึ้นชื่อของสมุทรสาคร
ใช่แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน
แหล่งรวมวัยรุ่น เหมือนเซ็นเตอร์พอยต์ในกรุงเทพ
ให้วงเวียนไปก่อนนะครับของเราก็จะเข้าวงเวียนแล้วก็จะออกวงเวียนที่สอง
ใช่
อันนี้ผมพูด น้ำเสียงปกตินะครับ ไม่ได้ตะโกนแต่ถ้าขี่เร็วๆเนี่ยอาจจะ ลมเข้าหู
แต่อันนี้เราเปิดเราเปิดชิลไม่รู้ว่าจะเสียงเป็นยังไงนะ
ใช่เพราะต้องเปิดนะไม่งั้นร้อนมากเลยต้องเราเปิดระบาย
ใช่ เปิดชิล
ก็ตั้งตัดเสียงรบกวนแบบต่ำนะไม่รู้ว่า จะตัดเสียงได้แค่ไหนนะครับที่เราสื่อสารกันนี้ก็คือใช้บลูทูธนะครับของเราเป็นบลูทูธรุ่นเก่านะ เป็น Vimoto วี แปด เอส นะครับ
แต่มันใช้ดีมากเลยนะคะ มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ฝนตกแบบว่ากระหน่ำพายุเข้า เราก็ยังคุยกันได้ปกติ
คุยกันได้ชัดเจนแต่ตอนนี้เขามีอัปเกรดขึ้นมาเป็นลำโพงของ เจ บี แอล นะตอนนี้เสียงไมค์ไอเสียงลมเสียงลมเหมือนจะเข้าหมวกกันน็อคนะครับขออนุญาตปิด ปิดชิลแล้วนะครับ เสียงน่าจะดีขึ้น เราจะวิ่งเข้าเส้นกระทุ่มแบนนะครับ ผมก็จะโม้ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราพาทุกคนทดสอบไมค์นะเสียงที่ทุกคนได้ยินเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์บลูทูธ DJI ไมค์มินินะครับข้างบนหัวเราเป็นถนนพระรามสองนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เมฆบังแดดไว้นะครับ ก็รู้สึกเย็นๆนะ ถ้าไม่มีแดดอย่างเงี้ยรู้สึกเย็น เพราะว่าหน้าหนาวแล้ว แต่ถ้าแดดออกมานี่คือแบบร้อนตับแตก
คือแดดแดดไหม้มาก
ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าใครที่กำลัง มองอยู่ว่าจะใช้ไมค์ไมค์ติดหมวกกันน็อคแบบไหนนะครับ แต่ถ้าถ้าพูดคนเดียวเนี่ยโอเคเลยครับ ผมรับประกันว่าพูดคนเดียวโอเค แต่ แต่ตอนนี้ผมกำลังทดสอบ การพูดสองคนอยู่นะครับ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเสียงไมค์โอเคเนี่ย ผมจะพาทุกคน ไปหาอะไรกินอร่อยๆนะแม่เนาะ
เพราะว่าเราพร้อมออกทริปแล้วนะรถพร้อมคนพร้อมแล้ว
ใช่รถพร้อมคนพร้อม ตอนนี้เหลือแค่เสียงไมค์นี่แหละครับ ที่จะ อยากให้เสียงแม่บ้านเนี่ยเข้ามาใน ในคลิปวิดีโอเราด้วยนะครับ จะได้สมกับชื่อช่องนะครับ ช่องอะไรนะ
สองเราเล่าเรื่องนะคะ
อ่า นี่คือเสียงจากแม่บ้านนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงของแม่บ้านแล้วนะ แดดร่มลมตกนี้รู้สึกเย็น ตอนกลางคืนก็นอนหนาวนะ รู้สึกว่าหนาวนะแม่
ใช่
เพราะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
แต่ปกติมันก็หนาวไม่นานแถวกรุงเทพปริมณฑลมันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ใช่แล้วก็เป็นเทศกาลของการออกทริปด้วยนะครับ ผมจะพยายามออกทริปบ่อยๆนะ หมายถึงว่าออกทริประยะสั้นใกล้ๆนะ อาจจะเป็นที่คิดไว้ในหัวนะครับ ก็คือจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปเที่ยวใกล้ๆนะ แล้วก็หาอะไรกินอร่อยๆที่แบบขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็คือน่าจะตะเวนหาที่แบบ อยู่ใกล้ๆสมุทรสาครนี่แหละ อีกประมาณสองโลก็ถึงบ้านเราแล้วครับ โอเคแม่ฝากอะไร เอฟ ซี หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีแรงทำคลิปต่อไปค่ะ
ครับกับชื่อช่องว่า
ช่องสองเราเล่าเรื่องนะคะ
สองเราเล่าเรื่องนะครับ ฝากด้วยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้อง
ฝากขอบคุณที่รับชมค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับผม